การสร้างความเปลี่ยนแปลงในแต่ละครั้งมักจะเริ่มต้นจากการที่เราเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวแล้วก็นำมาปรับปรุงพัฒนาจนเกิดเป็นรูปแบบใหม่ที่เหมาะสมเช่นกันกับที่ชุมชนบ้านหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ที่อยากจะมีเทศกาลประจำปีเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนแบบเดียวกับที่ทำกันในท้องที่อื่นๆพวกเขาจึงพยายามสร้างสรรค์สิ่งต่างๆจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง โดยหนึ่งในผู้ก่อตั้งงานย้อนรอยเก่าเล่าเรื่องเดิมได้นำประสบการณ์จากอาชีพที่เคยทำกลับมาพัฒนารูปแบบงานให้มีลักษณะเฉพาะตัวของคนบ้านหนองโพ จากงานเล็กๆที่เกือบจะไปไม่รอดกลายมาเป็นงานประจำปีที่ทุกคนในหมู่บ้านพร้อมใจร่วมมือกันลงมือทำด้วยตัวเอง ติดตามเรื่องราวของหมู่บ้านที่รุ่มรวยด้วยวัฒนธรรมอันงดงามและกำลังเป็นที่รู้จักในวงกว้างแต่ขณะเดียวกันพวกเขาก็ต้องต่อสู้และปรับตัวเข้ากับโครงการนิคมอุตสาหกรรมที่กำลังขยับใกล้เข้ามาในนามของความเจริญในสารคดีกลางเมืองตอน หนองโพ บ้านฉัน
เคยมีความรู้สึกดีไหมครับเหมือนแบบว่า เวลาเราไปที่อื่นเนี่ยไปเที่ยวที่สวยๆอ่ะต้นไม้สวยลำธารสวยที่สุดเลยโหนั่งฝันเลยโหอยากมีอย่างนี้อยากได้อย่างนี้ฉันต้องทำอย่างนี้ฉันอยากมาอยู่ที่นี่ แต่มันได้แค่อึบเดียวแต่เวลาคุณกลับมาที่บ้านคุณแล้วเนี่ยไม่ว่าข้างบ้านคุณจะเป็นคลองน้ำเน่าขยะเต็มเลยแต่มันกลับที่เนี่ยมันก็ยังคิดถึงที่นี่ไปที่นู่นมันก็ยังคิดถึงนี่อยู่ดีมันต้องอยู่อะครับ จริงป่ะ เพราะมันคือบ้านเราอะ ที่นี่คือหนองโพ ตาคีนครสวรรค์ ผมเด็กที่นี่แหละผมเกิดที่นี่ ตำบลตำบลไม่มีอะไรตำบลนี้มีหลวงพ่อเดิมครับ ตำบลนี้เป็นบ้านเกิดของหลวงพ่อเดิม ซึ่งชาวนครสวรรค์หรือว่าคนอื่นเองรู้จักกันดีว่าที่เนี่ยคือบ้านของหลวงพ่อเดิมอยากมาหาหลวงพ่อเดิมอยากมาไหว้หลวงพ่อเดิมต้องมาที่นี่ มันเลยเป็นตำบลที่ ถึงจะอยู่ลึกไกลถนนใหญ่แต่ว่ามันมันยังมีผู้คนที่ยังมาหาหลวงพ่อเดิมอยู่ ในยุคนั้นหนองโพเป็นยังไง หนองโพเมื่อก่อนนี้มีรถสองแถวที่วิ่งไปตาคีชั่วโมงละคันเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงเที่ยงบ่ายบ่ายบ่ายมีรถไปตาคีเลยเมื่อก่อนเนี่ยทุกอย่างต้องไปตาคีหมดนะครับค้าขายมีของก็ต้องไปขายตาคี มีมะม่วงเมื่อก่อนมีสวนมะม่วงสวนมะปรางรอบๆแถวเนี้ยคนก็ต้องเอาไปขายตาคี นครสวรรค์มันโหไกลครับถามว่ารู้จักนครสวรรค์ไม่รู้ไม่รู้จักเลยผมอะเพราะมันไกลตัวเหลือเกินเลยหกสิบเจ็ดสิบกิโลนะครับจากนี้มีตลาดนัดก็คือเขาเรียกอะไรอะตลาดที่คนเอาของมาขายเนี่ยวันเดียว แม่เนี่ยทุกคนเนี่ยต้องไปซื้อของเพื่อมาตุนให้ในหนึ่งอาทิตย์ อันนี้คือภาพสมัยก่อน จะซื้อหมูคุณสมัยก่อนไม่มีตู้เย็นเนาะสมัยก่อนบ้านใครไม่มีตู้เย็นเนี่ยซื้อหมูซื้ออะไรมาต้องเอามาลวนเพื่อให้หมูเนี่ยอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์ ซื้อผักเผือกอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องเอามาเก็บไว้ให้ได้หนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยถ้าบ้านใครมีตู้เย็นก็โอเคสมัยก่อนเขาไม่ได้มีกันนะครับเพราะด้วยด้วยบ้านเราไม่ได้เจริญมาก ที่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วคือไปเรียนวิทยาลัยในวัง อันนี้อันนี้คือก็คือเป็นเหมือนบุญเก่าที่ยังพอมีอยู่เนาะทำให้ได้ได้ได้ไปใช้ชีวิตได้ไปศึกษาเล่าเรียนที่นั่น ก็คืออย่างนี้ก็คือผมผมชอบผมชอบงานไทยอยู่แล้วชอบศิลปะชอบชอบเห็นเขาเขียนลายอะไรเงี้ยเราอยากทำเป็นแต่ว่าเราไม่รู้เราเคยเรียนเขียนลายเบื้องต้นตามโรงเรียนต่างๆเงี้ยเขียนกระหนกสามตัวอะไรเงี้ย โอ้โหเราชอบ เราว่ามันเราอยากเรียนเป็นนะแต่ว่าเราก็ได้แค่สามตัวนั่นแหละเขียนยังไงมันก็เขียนได้แค่สามตัวเราไม่สามารถเขียนต่อจากสามตัวไปได้เลยเพราะว่าเราไม่มีความรู้ ก็เลยอยากเรียน พอเห็นตรงนั้นแล้วเออเขาเขาคือตอนแรกไม่รู้ด้วยนะว่าช่างสิบหมู่สอนอะไรบ้างแต่รู้อย่างเดียวว่าถ้าเราจะเรียนลายเนี่ยเรียนจิตรกรรมเนี่ยที่นั่นสอน ซึ่งซึ่งก็ตอบโจทย์เพราะว่าหนึ่งปีที่นั่นทำให้ผมจากคนที่ไม่เป็นอะไรเลยเงี้ย ไม่เป็นเรื่องลายไม่มีความรู้เรื่องลายมองวัดมองลายทั่วไปเฉยเนี่ยเออเขียนลายเป็น รู้จักว่าการเขียนลายหนึ่งหนึ่งหน้าบันอะไรเงี้ยมันต้องเริ่มต้นยังไงอะไรเงี้ยเอออย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้าที่จะเข้าไปในวังเนี่ย เขาเรียกอะไรนะก็ก็ทำงานตรงอื่นแล้วก็ได้รู้จักกลุ่มคนอีกกลุ่มคนหนึ่งเหมือนกันที่ไปทำงานที่ไปทำงานที่อยากที่ฝันเหมือนกันแหละพอจบจากวิทยาลัยในวังเนี่ยพี่พี่พี่หน่องเนี่ยแกต้องการทีมงานที่จะไปช่วยทำงานโฟมซึ่งซึ่งจะไปจะไปทำภาคต่อสุริโยไทยก็คือจะไปทำนเรศวรนั่นแหละเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าโฟมคืออะไรครับหมายถึงว่าเฮ้ยแกะโฟมกูจะทำได้หรือเปล่าไม่ไม่เคยถามตัวเองนะไปก่อนเลยครับ ไปสมัครงานเขาเลยครับว่าเฮ้ยผมพร้อมพี่ ไปไปถึงยังงงเลยว่าเฮ้ยกูทำไม่ได้นี่หว่าโฟมกูไม่รู้จักมาก่อนเลยนะแกะโฟมกูยังไม่เป็นเลยอะแต่ว่าด้วยใจมันอยากไปอะ ก็คือไปไปด้วยความตื่นเต้นเพราะว่ามัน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 ไม่ใช่แบบว่ามันมันคือการเดินทางครั้งแรกครับเพราะว่าเราเป็นเด็กเนาะจบใหม่เลยตอนนั้นอะเรียนแบบยี่สิบยี่สิบเอ็ดเลยละ สุดยอดอะตอนนั้นเราเข้าไปเข้าไปที่นั่นครั้งแรกนี่แบบ นี่คือสิ่งที่หามานานมากนะเนอะเราไปไหนต่อ เราไปไหนต่อผมผมผมต้องบอกก่อนว่าผมอยู่ในเรศวรประจำเนี่ยประมาณสิบห้าปีเป็นพนักงานประจำอยู่ที่นั่นผมก็ผมก็มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพครับสวนกระแสกับผู้คนเลย เออกลับเข้าไปเข้าไปทำงานกรุงเทพก็มีโอกาสได้เข้าไปทำละคร จริงๆจริงๆทำหลายเรื่องแต่ว่าที่จริงๆที่รับเองจริงๆจังๆคุยงานตั้งแต่แรกยันละครจบปิดกล้องเนี่ยเรื่องเดียวก็คือเรื่องลูกทาส พอผมได้รางวัลแล้วเนี่ยผมคิดว่าความฝันในด้านนี้ผมสำเร็จแล้ว มันไปถึงจุดมันอาจจะไม่ได้จุดสูงสุดหรอกครับแต่ว่าผมคิดว่าเฮ้ยนั่นแสดงว่าสิ่งที่ผมทำมาตลอดเวลาเวลาปีเนี่ยมันก็มีคนเห็นผมแล้วก็เออเขาก็เขาก็ ให้สิ่งนี้กับผมมาก็คือนั่นแสดงว่าความฝันตรงเนี้ยผมเสร็จแล้วเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าเรายังมีสิ่งที่ฝันอย่างอื่นอีกครับ มันอาจจะเป็นสิ่งฝันไม่ใหญ่โตแล้วแต่ว่าเราอยากทำ ก็เลยกลับบ้าน ก็เลยกลับเนี่ยนะก็เลยกลับมากลับมาบ้านแต่ว่าก่อนที่จะกลับก็ไปไปมากรุงเทพอยู่หลายปีเหมือนกันนะครับเป็นปีสองปีเหมือนกันเพราะว่ายังตัดสินใจไม่ได้ ก็คือต้องต้องบอกก่อนว่าหนึ่งผมก็มีภาระอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าผมเป็นลูกคนเดียว อันนี้คือเป็นภาระที่แบบว่ามันต้องกลับอะคุณ คุณไม่กลับพรุ่งนี้ อีกกี่ปีคุณก็ต้องกลับเพราะว่าผมต้องมาดูพ่อแม่โอเคยังไม่ได้ขั้นยังไม่ได้แก่มากถึงขนาดว่าต้องแบบล้มหมอนนอนเสื่อแล้วว่าป่วยเดินไม่ได้กันแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ในทางกลับกัน เรากลับมาแล้วมามามาอยู่ตอนเนี้ยตอนที่ท่านยังไม่ได้ยังอยู่กับเราได้ยังไปไหนกันได้ดีกว่าก็เลยคิดว่าต้องกลับอีกหลายๆเหตุผลก็คือ เราอยากมาพัฒนาด้วยเราอยากมาพัฒนานี่ไม่ใช่พัฒนาชุมชนนะครับเราอยากพัฒนาบ้านตัวเองนี่แหละ พัฒนานี่ไม่ไม่ไม่ใช่ยิ่งใหญ่นะสำหรับผมก็คือมาทำบ้านให้สวยให้ตัวเองมีความสุขนี่แหละอันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่อยากมาทำ โปรเจกต์หนองโพเริ่มได้ยังไง โปรเจกต์หนองโพเริ่มจากก่อนอื่นต้องต้องขอบคุณจังหวัดลพบุรีก่อนเพราะว่าจังหวัดลพบุรีเองเนี่ยมีงานพระนารายณ์ใช่ไหมครับซึ่งซึ่งคนก็จะได้แต่งตัวชุดไทยไปทำงานไปเที่ยวงานกันนะเนาะคือผมเห็นคนที่ไปเที่ยวงานลพบุรีแล้วก็แบบว่าหลายๆคนที่ไม่ได้ไปเนาะก็อยากไปเนี่ยเราเราเราเหมือนเรานั่งอยู่แล้วมีคนพูดเราเราบอกเฮ้ยเราอยากไปงานลพบุรีแต่เราไม่มีรถไปเรามันไกลบ้างอะไรอะไรบางเงี้ย เราก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำให้ให้บ้านเราบ้างเราก็แค่อยากทำเฉยๆว่าเราก็มีนะเราเราก็มีอย่างนี้นะที่บ้านเราอะแต่ว่า มันหายไปละ เราก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยในเมื่อเราก็มีงานเดือนสามเป็นงานหลวงพ่อเดิมอยู่แล้วเนาะมันก็มีมหรสพมีอะไรเนาะแล้วทำไมเราไม่ทำมุมเล็กๆตรงพิพิธภัณฑ์เราล่ะ ตรงหน้าพิพิธภัณฑ์ล่ะที่เป็นหน้าหน้าหน้าพระบรมมหาสรีริกธาตุเนี่ยให้มันเป็นตลาดเล็กๆสิตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเป็นงานนะคุณคิดว่าเป็นตลาดเล็กๆให้เด็กพิพิธภัณฑ์นี่แหละให้นักเรียนนี่แหละเอาของมาขายเล่นกันอะไรเงี้ยให้คนได้เดินมาแล้วก็ เออมีขนมอะไรกินกันอะไรเงี้ยแค่นั้นเองสิบสักห้าล้านหกล้านอะไรก็โอเคแล้วถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว พอคิดปั๊บเนี่ย ก็เลยมานั่งปรึกษากันว่าเฮ้ยเราทำได้ไหมอะไรเงี้ย พอดีแต่มันถูกจริตกับคุณครูกับน้องอีกคนหนึ่งก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำได้ดิไม่มีใครตอนแรกยังคุยตลกเลยนะว่าไม่มีใครเดินก็เดินกันอยู่สองสามคนนี่แหละก็ได้อยู่แต่งตัวกันอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ย ก็เลยนำเรื่องนี้ไปเรียนกับหลวงพ่อเจ้าอาวาส ก็คือไปเรียนกับพระครู เจ้าอาวาสวัดหนองโพนะว่าเอ้ยผมอยากทำเนี่ยเราเราทำได้ไหมเงี้ย หลวงพ่อเองก็เลยแบบเหมือนแบบ อ่ะลองดูอะไรเงี้ยนะครับก็ลองดู
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีงานวัดงานวัดซึ่งเป็นงานประจำปีของวัดหนองโพเนี่ยที่มีมาตั้งแต่ มีวัดหนองโพ เราจะเอาสิ่งเหล่านี้มาสอดแทรกมาจัดเป็นส่วนหนึ่งเพื่อให้เหมือนกับสิ่งเหล่านี้สนับสนุนให้งานวัดมีคุณค่ามากขึ้นเพราะเราจะทราบกันว่างานวัดในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการแสดงทำอย่างไร เราจะเอาวัฒนธรรมเข้ามาสอดแทรกได้ วัฒนธรรมที่รุ่งเรืองที่สุดของบ้านหนองโพก็คือวัฒนธรรมในสมัยหลวงพ่อเดิมเพราะฉะนั้นเราก็จะย้อนรอยไปในยุคหลวงพ่อเดิม นำวัฒนธรรมเหล่านั้นมาจัดในบรรยากาศของงานวัดแต่ใช้พื้นที่ย่อยๆคือพื้นที่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์
ถ้าง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดลึกเลยนะมันก็คือสิ่งที่เรากำลังจะทำให้เขาในที่เขาจะเกิดขึ้นที่เขาที่เราไปบอกเขาเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณเนี่ยเคยไปที่อื่นมาแล้วเหมือนผมครับ ผมไปทำงานในที่อื่นมาแต่แค่ผมเอางานจากนั้นเนี่ยมาทำตรงนี้ แต่ไอ้คนที่มาแล้วคนที่ชอบเนี่ย ไปร่วมงานอย่างเงี้ยที่อื่นมาแต่ว่างานเนี้ยงานที่อื่นเขาไปร่วมเนี่ยมันกลับมาทำที่ชุมชนนี่คือนี่คือสิ่งง่ายๆที่คิดเลยนะ คนที่สนใจนะก็เลยเข้ามาร่วมมือกับเราหลายๆอย่างหลายๆคนก็เข้ามาร่วมมือกับเราเพราะว่า เขาก็เขาคงจะคิดเหมือนผมแหละว่าเฮ้ยเราชอบว่าเวลาเราไปงานนั้นน่ะ พอกลับมาเนี่ย คนที่ชอบและคนที่คิดแบบเนี้ย ก็เข้ามาร่วมมือบางคนเนี่ยถึงขนาดว่าขนข้าวขนของจากบ้านตัวเองมาเพื่อมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ย พี่เอาตรงมุมนี้พี่ช่วย ผมช่วยคุณครูครูมาช่วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเคยไปถ่ายรูปอย่างเนี้ย ที่อื่น เขาก็เลยอยากมาช่วยอันนี้อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนเหมือนเหมือนทุกคน เคยไปเจอสิ่งนี้แต่ว่าไม่คิดว่าสิ่งที่เขาเคยเจอแล้วชอบที่อื่นเนี่ยมันจะมาทำที่บ้านตัวเอง ผมแค่เป็นคนเริ่ม ทำมันเฉยๆครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยอยากทำอยู่แล้วด้วยหรือเปล่า
ย้อนรอยเก่าเล่าเรื่องเดิมเราเล่าเรื่องราวของผู้คน บ้านหนองโพที่แต่งกายนุ่งโจงกระเบนหรือเด็กๆที่แต่งตัวกันมอมมอมแมมตามภาษาชาวบ้านเราต้องการให้ผู้คนที่เข้ามาตรงเนี้ยได้สัมผัสว่าเขากำลังก้าวเท้าเข้ามาวัดหนองโพในยุคสมัยของหลวงพ่อเดิม บรรยากาศของงานตรงนั้นนะคะก็จะเป็นแบบนั้นแต่ส่วนหนึ่งใครจะแต่งกายชุดไทยอย่างไร ที่อาจจะดูทันสมัยหรือดูว่าไม่ใช่ชนชั้นของชาวบ้านเราก็ตามใจแต่ธีมงานของเราก็คือนุ่งโจงห่มสบายไปไหว้หลวงพ่อ
ที่แต่งชุดไทยคำว่าชุดไทยเนี่ยสโคปมันกว้างมากชุดไทยนี่มีชุดนั่นนี่เต็มไปหมดเลยแต่ละภาคใช่ไหมครับชุดสมัยรห้าสมัยอยุธยาอะไรเต็มเลยแล้วในร้านเช่าชุดก็มีชุดไทยแบบมากมายเลยแต่ว่านั้นมันไม่ได้ตอบโจทย์ผมโจทย์ผมก็คือชุดไทยอะไรก็ได้ชุดไทยที่เป็นพื้นบ้านเราเนี่ย พื้นบ้านของเป็นหนองโพเนี่ยเราต้องฟื้นมันขึ้นมา ต้องบอกกันว่าหนองโพเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เหมือนเป็นกลุ่มไทยแท้ๆเหมือนกันเป็นกลุ่มคนไทยภาคกลางที่ยังสืบเนื่องมาเพราะฉะนั้นกลุ่มคนไทยภาคกลางจริงๆเนี่ยเราไม่ได้มีอัตลักษณ์เรามีอัตลักษณ์ของเราแต่ว่าเราไม่ได้มีการแต่งกายเหมือนคนอื่น ใช่ไหมครับผู้ผู้ชายก็นุ่งโจงเบนส่วนใหญ่โจงเบนเป็นพื้นนั่นแหละเป็นเป็นโจงกระเบนเนี่ยทุกบ้านนะครับที่เป็นบ้านโบราณในหนองโพเนี่ยก็จะมีโจงกระเบนเนี่ยพับอยู่ตลอดพับอยู่คือพับมาตั้งแต่เลิกใช้เมื่อสมัยปู่ย่าตายายเนี่ย เป็นสามสิบปีแล้วบางผืน ซึ่งไม่เคยมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย เนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากทำก็คือทำไงก็ได้ให้สิ่งพวกนี้มันกลับมา ซึ่งแน่นอนเจ้าของเขาเนี่ยเหมือนเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่รู้ว่าเขาเห็นหรือเปล่าเราก็เห็นหน้าคงอมยิ้มอ่ะเอ้ยของฉันกลับมาอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่อยากทำแรกๆไปอธิบายเขายังไงแรกๆก็ยากอยู่นะอยู่เหมือนกันนะครับที่ที่แบบว่าจะเอาให้จะเอาให้เขาแต่งก็คือ โชคดีอย่างหนึ่งผมเป็นคนที่คนรู้จักในตำบล เยอะอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาไปหาใครใครเขาก็จะรู้จักอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเข้าเข้าเข้าไปตอบโจทย์คนได้ถูกว่าเออมันรู้เขารู้จักเราบางทีผมไม่รู้จักชื่อของน้ายายเยอะเนี่ยแต่ว่าไปปั๊บเขารู้จักเราไอ้นี่ว่าแต่ว่าเขาจะเรียกผมอยู่ไง พอเรียกปั๊บเนี่ย ปีแรกๆเนี่ยการแต่งตัวมาเที่ยวเนี่ยมันก็ยังเป็นการแต่งตัวสวยๆอยู่เพราะว่าเขาต้องการสวยครับคุณออกมาเที่ยวอ่ะจริงไหมครับฉันออกไปเที่ยววัดอ่ะวัดเขามีงานอ่ะฉันจะมาแต่งชุดธรรมดาโอ้โหใส่เสื้อโปร่งตัวนึงนุ่งโจงกระเบนเนี่ยโอ้ยไม่เอาหรอก ยากมาก แต่ว่าพอตอนหลังพอตอนหลังเนี่ยเราก็เริ่มหารูป หาสิ่งที่อื่นงานที่อื่นให้เขาดูไงว่าเนี่ยอยากได้แบบนี้ อยากได้แบบนี้แบบนี้นี่ ก็เริ่มมีคนปีแรกๆมันก็ไม่ค่อยมีนะครับมันก็เริ่มทุกคนทุกคนยังอายอยู่ว่าเฮ้ยใส่มันไม่ใช่แล้วแต่งตัวสวยๆไปเที่ยวสิแต่แต่งชุดอย่างนี้ไปเที่ยวไม่ได้ไง พอตอนหลังมันก็เริ่มมีคน ค่อยๆออกมาทีละคนสองคนอะไรเงี้ย ผมให้คนแก่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยออกมาแต่งตัวใช่ไหมครับ ซึ่งลูกหลานตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกเราไม่รู้ด้วยว่ามีงานนี้แต่ว่ามีคนที่ถ่ายรูปเขาไปแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในในในโลกโซเชียลนะครับว่าไม่รู้อาจจะโพสต์ลง Facebook หรือว่าจะไปไหนก็ตามเนี่ย มันดันไปโผล่ที่อื่นด้วยไง มันก็ทำให้ ตอบกลับมาคนแก่ไม่รู้เรื่องนะครับคนแก่แต่งตัวโบราณออกมานั่งเนี่ยคนแก่ไม่รู้เรื่องนะอ้าวเขาถ่ายรูปฉันไปแล้วเหรออะไรเงี้ยเขารู้ว่าตอนถ่ายรูปแต่ไม่รู้หรอกว่ารูปเขาเนี่ยไปไหน แต่อยู่ๆอ่ะ หลานเขากลับมาจากเมืองนอกครับ หรือคนข้างบ้านกลับมาจากเมืองนอกเดินมาหาเขาแล้วรูปไปดูเนี่ยโหยดังไปถึงเมืองนอกแล้วนะ เนี่ยวันนั้นที่แต่งตัวเนี่ยอะไรเงี้ยเออเนี่ยทำให้มันมันก็เลยไปกระตุ้นคนเหมือนกันว่าคนที่ไม่มีไม่ได้เล่นโซเชียลเหมือนกันว่าเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยมันเป็นมันเป็นกลับรับแบบว่าโดยที่ไม่ไม่ได้คาดหวังแล้วกลับมา มันก็เลยทำให้ งานเล็กๆเนี่ยมันดังมันมันก็โด่งดังขึ้นมาใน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 ระดับตำบลของผมเนี่ยนะระดับจังหวัดเนี่ยมันก็โด่งดังขึ้นมาว่าเออว่า เออคุณจัดงานเริ่มงานกันมาแค่ สามสี่ ปีเออมันก็เริ่มมันก็เริ่มมีคนเห็นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ โอเคเรามีพื้นฐานในการที่ไปเห็นงานที่อื่นมารู้ว่าต้องมีอะไรแต่ว่าหลายๆอย่างนะครับด้วยงบประมาณด้วยกำลังหลายๆอย่างเราไม่ได้มีอย่างเขาเพราะเราไม่ได้มีทีมทีม organize ไม่ได้มี ทีมงานใช่ไหมครับมันต้องทำเองอาศัยคนในชุมชนอาศัยเด็กซึ่งคนในชุมชนกับเด็กเนี่ยก็คือมันไม่ใช่อาชีพอะครับแค่รู้ว่าอ๋อทำอย่างนี้อย่างนี้แต่นอกเหนือจากนี้เขาคิดแทนเราไม่ได้คิดแทนระบบการจัดระบบงานไม่ได้ แต่ว่าเราก็ต้องคอยบอกเขาอันนี้คือคือทุกคนก็เรียนรู้ด้วยกันหมดเลยว่าอ๋อ สิ่งที่ผมเอาเข้ามาอย่างเช่นเนี่ยแสงสีเสียงมันเป็นสิ่งใหม่ของหนองโพ ทำไมต้องทำถามว่าทำไมต้องทำเราอยากทำเราอยากทำเสียงเสียงเราอยากทำการแสดงเล็กๆที่เป็นเป็นเรื่องราวของหลวงพ่ออะไรเงี้ยไม่ต้องประวัติจริงจังหรอกอะไรเงี้ย แต่ว่าอยากทำว่าอยากให้เด็กได้มาแสดง ก็คือทุกคนเนี่ยรู้จักการแสดงอยู่จริงไหมครับแสดงหน้าชั้นแสดงอะไรอะลูกเข้าค่ายลูกเสือหรือว่าไปแสดงกีฬากีฬาเนี่ยทุกคนรู้จักการแสดงอยู่แต่ว่าทุกคนไม่รู้จักแสงสีเสียงทุกคนไม่รู้ทุกคนยังไม่รู้จักการแสดง sound ไอ้พูดตาม sound acting ตาม sound ทุกคนยังไม่รู้จักที่นี่เป็นสิ่งใหม่ ไอ้ก่อนครั้งแรกผมทำไงอ๋อครั้งแรกผมทำไงผมผมจำไม่ได้ว่าครั้งแรกเรียกเด็กมาประชุมว่าเราจะมีการแสดงทุกคนก็โอเคครับว่าการแสดงก็การแสดงจริงไหมครับแต่ว่าผมจำได้ว่าวันนั้นผมให้ทุกคนเปิด YouTube เปิดหา YouTube ดูว่าเนี่ย เราจะทำแบบนี้กันอะไรเงี้ย ยังจำได้ว่าทุกคนพิมพ์ว่าอะไรนะมรดกโลกอยุธยาอะไรจำยังจำได้นะเด็กมันก็ไปเปิดดูกันเต็มเลยก็ทุกคนทุกคนมีเน็ตอยู่แล้วทุกคนก็เปิดดูอะไรเงี้ยมันก็บอกเฮ้ยเราจะอย่างนี้เหรอเงี้ยทุกคนก็ตื่นเต้นหมดเลยเงี้ยเออเราทำอย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ยเอออันนี้คือสิ่งที่สอนให้เด็กรู้เพราะเราไม่รู้จะสอนยังไงครับเราจะมาเล่าว่าการแสดงแสงเสียงมันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะเนี่ย ซึ่งเราเองเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้มีความรู้ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นเล่าไม่หมดแต่ว่าฟ้องด้วยภาพว่าเนี่ยฉันอยากได้อย่างเงี้ยและที่เดินเดินอยู่เนี่ยคือพวกเธอ เธอต้องทำเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมสอนเด็กแล้วให้เด็กมันรู้ ปีแรกที่ทำแสงเสียงเนี่ยฝึกเด็กเป็นอาทิตย์เลย นัดมาอีกแล้วนัดไปอีกแล้วเป็นอาทิตย์ก่อนหน้า ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยแบบว่าเดินกันนี่เละเขะขะแต่วันจริงเจ๋ง แต่ถ้าถามถ้าถามณจุดเนี้ยเด็กโรงเรียนหนองโพเนี่ยใครถ้าพูดถึงแสงเสียงคนรู้จักหมดเลย ผมไปคัดตัวนักแสดงปีแรกเนี่ยโอ้โหมุ่นหนีกันหมดเลยนะทุกคนแบบเอาหัวซุกมาในกางเกงหมดเลยแบบว่ากูไม่เล่นกูไม่รู้จักอะไรเงี้ยแต่ทุกวันเนี้ย ยกมือกันหมดโรงเรียนเลยผมบอกผมพอผมไม่มีชุดให้แต่ง เอออารมณ์นั้นเลยนะเพราะว่าทุกคนเข้าใจแล้วนะครับว่าแสงสีเสียงคืออะไรทุกคนรู้ว่าประตูหนึ่งประตูสองคืออะไรเออทุกคนรู้ว่า ลายระเบิดคืออะไรไม่ไปใกล้ทุกคนรู้ว่ามีแสงเสียงผมมีช้างด้วยผมมีม้าด้วยเพราะฉะนั้นผู้คนจะรู้ว่าไปอยู่หลังม้าไม่ได้ไปอยู่หลังช้างไม่ได้ช้างจะเดินออกทางไหนต้องเคลียร์คนอะไรเงี้ยเด็กที่นี่รู้หมดเลยนะครับกลายเป็น กลายเป็นทีม organize เล็กๆระดับชาวบ้าน
ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แม้บ้านเมืองจะอยู่ในภาวะสงคราม การต่อยอดทางศิลปะการดนตรี การละเล่นพื้นบ้าน ก็ยังคลึกครื้นในบ้านหนองโพ
งานย้อนรอยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเป็นกระท่อมเป็นฉากเป็น ร้านค้าโบราณนะที่ทำด้วยแฝกอะไรก็แล้วแต่ ผมจะเป็นคนเป็นคนทำเป็นคนหัวหน้า หัวหน้าจะทำแต่คนที่ที่ทำคือคนหนองโพทั้งนั้นซึ่งงานทั้งหมดไม่มีคนอื่นเลยไม่มีคนเอ่ออย่างอย่างสมมติ งานศูนย์วัฒนธรรมที่ผมบอกเมื่อสิงหาที่แล้วเนี่ยเขาก็มีออแกไนซ์มานะ เขาจะมีมานะแต่เราบอกไม่ต้อง เพราะงานนี้เป็นงานของของคนหนองโพเป็นเกียรติเป็นเกียรติประวัติของคนหนองโพคนหนองโพทำเองครับ ไม่ต้องให้คนอื่นเขามา ทำให้และว่ากันง่ายๆ
ไม่มีใครรู้จักหลวงพ่อเดิมดีเท่าพวกเรา ไม่มีใคร เชิดชูรักหลวงพ่อเดิม ได้เท่าพวกเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะได้นำเสนอเรื่องราวของบรรพบุรุษของเราบรรพชนของเราออกมา เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่เราคิดว่าพวกเรา ร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็พวกเราสามารถที่จะทำได้ดีกว่าคนอื่น เราจึงคิดว่างานนี้ พวกเราทำกันเองได้ค่ะ
เราก็คือเราอยากทำเองอะจุดประสงค์หลักคือเราอยากทำเองเหมือนเหมือนเรา เหมือนเราทำอะไรในครอบครัวครับไม่ไม่กล้าให้ใครมาช่วย เหมือนเราเนี่ยเหมือนเราตั้งร้านขายของหน้าบ้านเนี้ยใครจะมาช่วยเราก็เป็นเรื่องของเราอะไรเงี้ยจะไปให้ไปวานชาวบ้านเข้ามาช่วยขยับโต๊ะย้ายตู้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่มาหรอกจริงไหมครับ คืออารมณ์ตอนแรกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เราก็ทำเราก็ทำอะไรที่บ้านเรานี่แหละแต่ว่าโอเค ถ้ามันมีคนที่มาช่วยสนับสนุนอะไรเงี้ย มันก็ดีอย่างหนึ่งครับแต่ว่านั่นแหละบางทีผมห่วงเรื่อง concept ของเรื่องความเป็นเรานี่แหละต้องต้องรักษาให้เหนียวแน่นเพราะว่า เรากลัวอย่างเดียวว่ามันต้องเข้าสู่ระบบแล้วถ้าเกิดระบบทำให้เราต้องไม่เป็นเราเนี่ยมันมันก็ถามว่ามันดีไหมมันอาจจะดีก็ได้ในการโฆษณานำคนมาเม็ดเงินเข้าอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดมันทำลายความเป็นเราผมก็ไม่ค่อยผมก็ไม่ค่อย happy อะไร เอ่อจริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะถ้าเกิดมีคนใหม่หรือว่าใครที่มีที่มีความคิดใหม่ๆเข้ามาช่วยให้ให้งานมันให้ decorate ให้งานมันดีขึ้นแต่ว่าผมผมคิดอย่างนี้ไว้ ผมคิดซะว่า คุณยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเหมือนอารมณ์ของถม ของถมเนี่ยคือความรู้สึกเป็นของถมก็คือเราต้องไปหาซื้ออะไรของเก่า ไม่รู้ล่ะของมือสองเครื่องอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของคำว่าของถมอะครับแต่ทุกวันนี้ของถมมันมีทั่วประเทศเลย แต่มันเป็นตลาดนัดไปแล้ว ผมกลัวงานผมเป็นอย่างนี้เหมือนกันไงครับ มันจะกลายเป็นงานปกติที่แต่งชุดมาก็มาอะไรก็ได้มาเถอะ อะไรเงี้ยมัน คือตอนนี้เราเราเรากำลังเราอยากจะเราอยากจะอนุรักษ์ความเป็นเรานั่นแหละครับหมายถึงว่าไอ้ความเป็นเราเนี่ยมันมันมันจะหมดไป ก็เลยอะไรก็ได้ที่ความเป็นเราที่เคยทำเคยเคยใช้ชีวิตหรือว่าเคยปฏิบัติกันมาก่อนเนี่ยถ้าเอากลับมาได้แล้วไม่ลำบากมาก แล้วคนก็ยังพอที่จะทำได้เงี้ยเออผมว่ามันโอเคสุดแต่ถ้าเกิดมันมันโจทย์อื่นมันยากอย่างเช่นอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้อะ แล้วต้องไปดิ้นรนให้เขาต้องทำหรือว่าบังคับให้ใครไปทำเนี่ยมันไม่กลับมาแน่ครับแต่เนี้ยมันทำได้เพราะว่ามันยังอยู่ เพราะว่าอย่างว่าแหละไม่ว่าความเจริญความเจริญจะเจริญแค่ไหนถ้าเกิดว่าวัฒนธรรมมันมันไม่ควบคู่กันไปเนี่ยมันก็จบเหมือนกัน เราเลือกไม่ได้ครับเรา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 เลือกไม่ได้เพราะถ้าเกิดเราเลือกได้นะถ้าเกิดถามผมนะผมเลือกได้เนี่ยเราขุดตำบลผมทั้งตำบลเนี่ยย้ายไปได้ไหมย้ายไปอยู่เกาะกลางอยุธยาได้ไหมอะไรเงี้ยมันจะได้เป็นชุมชนวัฒนธรรมสวยงามลายล้อมไปด้วยโบราณสถานแต่มันเป็นไปไม่ได้ มันก็เลยต้องมันก็มันก็ต้องอยู่ด้วยกัน คือตอนเนี้ยเราไม่เราไม่แยกแล้วว่าคุณคือโรงเรียนคือวัดคือโรงงานคือ ร้านค้าคือซูเปอร์มาร์เก็ตที่มาอยู่หนองโพทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ก็คือทุกคนใช้พื้นที่นี้อยู่นั้นนั้นมันผมก็เราเราก็คือเราขอเรียกเขาเหมือนกันว่าคือมันบ้านเราเหมือนกันเพราะคุณก็ต้องมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับมาประกอบอาชีพนี้ถ้าเกิดมีมันมีอะไรที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมถึงมันจะเป็นเรื่องราวที่มันไม่ไม่มีเม็ดเงินหรอกอย่างบอกจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดถ้าทุกคนช่วยมันก็อยู่ด้วยกันได้ จริงไหมครับผมไม่ผมบอกตรงๆผมไม่จัดงานวัฒนธรรมปีหนึ่งร้อยกว่าวันหรอกจริงๆสามวันเท่านั้นแหละ ปีนึงครับสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยจัดสามวันไม่เกิน แค่นี้ ก็มาช่วยกันที่เหลือก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินแล้วก็อยู่ด้วยกันได้แล้วครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท thai pbs ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช กลางเมือง และหากต้องการติดต่อทีมงานหรือติชมรายการ ก็สามารถส่งอีเมลมาได้ที่กลางเมือง แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ